สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ หนึ่ง สอง สาม มาออกกำลังกายกันเถอะกันอีกแล้วนะคะ สำหรับใน อี พี นี้นะคะ เรามีซีรีส์พิเศษนะคะ เป็นการ เอ่อ สาธิตการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด ช่วยลดอาการปวดในกรณีที่มีอาการปวดจากโรคต่างๆเนาะ ซึ่งนอกจากท่าบริหารที่เราทำมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี เจ็ดสิบสี่ นะคะ แล้วอาการพวกนั้นเนี่ยก็ยังสามารถใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดช่วยได้ด้วยเนาะ โดยเราจะมีทั้งหมด ห้า อี พี นะคะ อี พี แรกคือเครื่อง อัลตราซาวด์เทอราปี หรือเครื่องอัลตราซาวด์เนาะ
ค่ะ
เราจะใช้ในการรักษา
กับผู้ป่วยที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดคอบ่าไหล่นะคะ
อ่า ใช่ อี พี ที่สองก็เป็นเครื่อง
กระตุ้นไฟฟ้านะคะใน
อ่า
อี พี นี้เราใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการปวดหลังนะคะ
อีพีที่สามจะเป็นเครื่อง
อี พี ที่สาม
เอ่อ
shock wave นะคะ
ใช่
ใช้ในผู้ป่วยเอ่อรองช้ำนะคะ หรือว่าการมีอาการปวดส้นเท้าค่ะ
อีพีที่สี่จะเป็นเครื่อง
อี พี ที่สี่
เอ่อ ลดบวมนะคะ
บวก
จะเป็นกระตุ้นไฟฟ้าลดบวม แล้วก็เครื่องบีบขาลดบวมนะคะ ส่วน อี พี ที่ห้า ก็จะเป็นเครื่อง
เลเซอร์
เลเซอร์เนาะ
ค่ะ
เอ่อ เลเซอร์ของเราจะช่วยในโรคอะไรคะที่เราสาธิตให้คน เอ่อ ไข้ดู
อ่ะก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมเหมือนกันนะคะ ที่ปวดคอบ่าไหล่ตัวเลเซอร์ตัวนี้ก็จะช่วยในลดอาการปวดได้นะคะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากสาธิตการใช้เครื่องแล้ว ท้ายคลิปก็จะมีท่าออกกำลังกายง่ายๆ ให้ทุกท่านกลับไปทำตามได้ด้วยนะคะ อี พี แรกนะคะของตอนพิเศษของเรานะคะ จะพาไปชมการใช้เครื่องอัลตราซาวด์ในการรักษาอาการปวดบริเวณคอบ่าไหล่หรือว่าออฟฟิศซินโดรมกันนะคะ ท้ายคลิปก็จะมีท่ายืดง่ายๆ ให้ชมกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หลังจากที่เราตรวจร่างกายคนไข้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ตรวจพบก็คือกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าเนาะ มีอาการตึงแล้วก็แข็งเป็นก้อนเลย พอกดแล้วคนไข้ก็จะมีอาการปวด บางทีอาจจะปวดร้าวขึ้นศีรษะ ปวดร้าวลงแขนหรือลงกลางหลังได้เหมือนกัน กล้ามเนื้อบริเวณนี้ก็จะทำให้เกิดอาการปวดอย่างที่บอกเลย แล้วก็มีการตึงมาก นอกจากการยืดการคลายของนักกายภาพบำบัด เราก็จะมาใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ช่วยลดอาการปวด เครื่องนั้นก็คืออัลตราซาวด์นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะใช้เป็นเจลอัลตราซาวด์เพื่อส่งผ่านคลื่นลงไปที่กล้ามเนื้อเนาะ จะใส่เจลอัลตราซาวด์นะคะ เย็นๆนิดนึงนะ โอเค จากนั้นก็เปิดเครื่องเนาะ เครื่องอัลตราซาวด์นะคะ หลายคนอาจจะคุ้น เพราะว่าเหมือนเครื่องอัลตราซาวด์ดูเด็กอย่างนี้เนาะ สำหรับคนตั้งครรภ์ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ในการรักษาทางกายภาพบำบัด ก็คือจะใช้เครื่องเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและลดอาการปวด แล้วก็ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ ตอนทำคนไข้จะรู้สึกอุ่นๆนะคะ หรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้ารู้สึกร้อนหรือรู้สึกเจ็บให้บอกได้เลยนะคะ เราก็จะใช้ไปบนบริเวณกล้ามเนื้อนะคะ ที่มีอาการตึงและก็ปวดเนาะ หลังจากใช้เครื่องอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้ามเนื้อคนไข้เนี่ย เมื่อเรากดดูจะเห็นว่ามันนิ่มลง เอ่อ ในบางรายที่ยังปวดมาไม่นาน สำหรับการใช้เครื่องอัลตราซาวด์หนึ่งครั้งหลังใช้เนี่ย ก็จะเห็นผลว่าอาการปวดดีขึ้นนะคะ นอกจากการใช้เครื่องแล้ว เราจะให้ท่าบริหารกลับไปทำที่บ้านร่วมด้วย เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่นะคะ ท่าแรกเลย เดี๋ยวจะให้คนไข้ยืดด้านขวาเนาะ เอามือนะคะ นั่งทับไว้ นั่งทับมือข้างนี้ไว้ โอเค มือข้างซ้ายจับศีรษะ อ่า แล้วเอียงหูชิดบ่าด้านซ้าย จะเห็นว่าด้านนี้ถูกยืดออกเนาะ คนไข้จะตึงบริเวณนี้นะคะ ยืดค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หรือว่านับหนึ่งถึงยี่สิบก็ได้เลย ให้รู้สึกตึงๆแต่ไม่เจ็บนะคะ พอนับครบหนึ่งถึงสิบแล้ว เราก็ผ่อนศีรษะมาตรงๆ อ่า อย่างนี้นับเป็นหนึ่งรอบ ให้ทำทั้งสองข้างเลย ทำสามถึงห้ารอบนะคะ ท่าที่สองนะคะ อ่า เอามือออกมาเลย มือทำแบบนี้ ใส่ไปที่ใต้คางนะคะ แล้วเงยหน้าขึ้นยืดคอ อ่า อันนี้จะตึงด้านหน้าแทนนะคะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะคะ อ่า จากนั้นค่อยๆผ่อน อ่า ต่อไปจับศีรษะนะคะ แล้วก้มลง อ่า อันนี้ก็จะตึงทางด้านหลัง บริเวณด้านหลังคอทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่ะ พอครบแล้วก็พักนะคะ ต่อไปอีกท่าหนึ่ง ให้คนไข้เอียงศีรษะมาด้านซ้าย อ่า จากนั้นก้มหน้าหมุนหน้าคอ มองรักแร้ฝั่งตรงข้ามนะคะ สามารถถ้ายังไม่ตึงสามารถใช้มือดึงได้ด้วย อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ จะไม่ใช่ด้านข้างเหมือนท่าแรกเนาะ โอเค นับหนึ่งถึงสิบ และทำให้ครบ สามถึงห้า เซตค่ะ สามารถทำเช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่นั่งทำงานหน้าคอม หรือว่าใช้มือถือเยอะๆ แล้วรู้สึกปวดตึง สามารถทำท่าเหล่านี้ได้เลยนะคะ
ยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะอย่าลืมกลับไปทำตามกันนะคะ
ค่ะ หรือท่านใดที่ทำแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะ อยากจะปรึกษาเพิ่มเติมก็คือปรึกษานักกายภาพบำบัดใกล้บ้านได้นะคะ หรือว่าสนใจรักษาให้โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ หรือ add ไลน์มาที่ แอทบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ